กินยากันนะครับ มียาถั่วใหญ่ ยาลดความดัน ลดความมัน ลดความอ้วน เพิ่มความรวย ยา ยาอายุวัฒนะ ยาแผนโบราณ นี่คือต้ม ต้ม ต้นใต้ใบ มีคนบอกมา ไขมันก็สิลด ความดันก็สิปกติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากินไม่ยากครับ หาไม่ยาก ต้นใต้ใบ ลองกินดู ยาอายุ อายุวัฒนะ เป็นยาสมุนไพร ที่กินแล้วสุขภาพดีแข็งแรง ต้มกิน สำหรับผู้ สูงอายุ สำหรับผู้มีความดัน และมีไขมันเยอะๆ มีคนบอกมาว่าอย่างนั้นลดไขมัน ลดความดันได้ เชิญท่านลองมากินดู เป็นต้นไม้ใต้ใบ ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นต้นใต้ใบ มันจะมีลูกเล็กๆ ใต้กิ่ง ใต้ใบเล็กๆ เหมือนใบมะขาม เป็นต้น ใบมะขาม หา เอาหาต้นแก่ๆ ต้น ใหญ่ๆ ต้นที่แก่นะ แต่ที่ผมต้มมันมันหาช่วงนี้มันหาไม่เจอ มันหน้าฝนมันมีเยอะ ต้นใหญ่เหมือนกัน ยาวประมาณเมตรหนึ่ง แต่มันอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำฝน เชิญท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วยกดนี่คือยา ต้มน้ำใต้ใบ ใต้ใบ เพิ่งจะลองกินดูได้อาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะ ไขมันก็ลด มันพุงเยอะๆ พุงพุงใหญ่ๆ ก็จะมีอาการยุบ มี สังเกตได้กับตัวเราเอง แต่มัน เวลากิน ข้าวมันท้องมันจะอิ่มมันจะแข็งมันจะเนี่ยแต่อันนี้มัน ยังไม่ยุบมากถ้ามีอาการนิดๆแต่ท้องมันก็อยู่เหมือนเดิม ขอบคุณ ผู้ ผู้ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ช่วยติดตาม แชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ